ล็อกกี้โอเคค่ะ พร้อมค่ะนะคะ พร้อมค่ะ เทปห้าสี่สามสอง
เป็น The Winner ครับ
ก้าวตามนัดเชิญ มา
เอาก่อน
ครับ
อันนั้นน่ะก้างตามนะ
ดูครับนะครับผม พร้อมนะครับ คำใบ้ชุดที่สี่ครับ เริ่มครับ
เอ่อดอกไม้ต้องมีอะไร
ใบก้าน หนาม
เอ่อกุหลาบอ่ะ
เกสร
ไม่ใช่ ผ่านครับผ่านครับ
ผ่านครับ
ใจดีตรงข้ามกับ
ใจร้ายโหด
โอ้ถูกต้องครับ
อ่าต่อยแล้วก็ อีกท่าหนึ่ง
อัมพัฏ
ไม่ใช่
เตะถูกต้องครับ
อ่าผ่านครับ
ผ่านครับ
อ่าเวลามีขัน อ่าเราทำความสะอาดด้วยกัน
ขัด
อ่าแล้วก็
ขัดถู
อ่ากุหลาบ เป็นอะไรเรียกว่าอะไร
ขัดดอก
ขัดดอกถูกต้องครับ
อี
ตัวนี้ตรงเนี้ย
หัว
หัวครับ
หัวเข่าหัววิ่ง
ไม่ใช่ไม่ใช่
หัว
ขึ้นขึ้นขึ้น
บันได หัวบันไดค่ะ หัวบันได
หัวบันไดถูกต้องครับ
เราผ่านครับ
ผ่านครับ
เอ่อเวลาจำไม่ได้เขาเรียก
ลืม ลืมตา
ถูกต้องครับ
อ่า
ท้อง
ข้างในข้างในใต้
ไส้กระเพาะ
แล้วก็ไส้ครับ
เอ่อเวลาชอบเกาหลีมากๆเขาเรียก
ไส้ติ่ง
เออ ถ้าเป็นปลา ปลา
ไม่มาก
เอ่อข้างในนี้ส่วนหนึ่งที่ เวลาดื่มดื่มเหล้ามากไม่ดี
ตับ
แล้วก็กระตักกระตักกระตัก
ตับไก่
ตับปลาไปได้เยอะครับ
ตับไก่ไม่ทันนะตับแหมดีทีเดียวเชียวทำไปแปดคำแปดคะแนนรวมเดิมเป็นสิบสี่คะแนน
สิบคะแนนครับ
สิบโอ้ย
เฮ้ย
พร้อมครับ
แป๊บนึงครับแป๊บนึงครับ
ทำไป
ครับผม
เริ่มครับ
นี่เขาเรียกว่าอะไร
เข้า
อ่ะ
ครับ
อะไรที่มันต่ำอ่ะต่ำเรียกว่าอะไร
เสียงถูกต้องครับ
อ่ะ ไฟฟ้าสูงสูง
เสาไฟฟ้า
อ่ะ
เสา
เสา
ครับถูกต้องครับ
อ่าอำเภออำเภอภาคกับ
เมืองจังหวัดเขตแขวงแขวง
เป็นคนเป็นคนยศยศ
อำเภอผู้ว่า
อีกอีกอีกไปเรื่อย
แขวง
นี่เรียกว่าอะไร
เก้าเป็นเก้า
เออ นี่เรียกว่าอะไร
แขนขา
ไม่ใช่แขนไม่ใช่แขน
ขา
ยืนยืนอะไรขา
ขาทางขาขา
แว่นแว่นตาเขาต้องทำไงใส่ใส่อย่างเงี้ยอย่างเงี้ย
เปิดทางทางขา
ไม่ใช่ทางยกเขาใช้คำว่าอะไรยก
ทางขา
เออ ไอ้ที่มันเหมือนตรงตรงหน้าต่างหน้าต่าง
บานเกต
ไม่ใช่ไม่ใช่มาเก็ต
ม่านม่าน
ไม่ใช่ม่าน
เสา
แผ่นเล็กๆเล็กๆเล็กๆอ่ะอ่ะอ่ะ เวลาฟังอะไรฟังอะไรฟังอะไร
เพลง
เออ เวลาตกนรกต้องบินบินไล่
บิน
โทษโทษโทษอ่า เราดื่มอะไร
น้
เอาไปอ่าอยากให้มันร้อนเอาไป
ำ
ไม่เอาไปอาบร้อน
ต้ม
อ่า อ่าฟังฟังฟังครับ เวลาเรา ต้องต้องทำอะไรเพื่อสุขภาพ
เขียน
อ่าต้องสมัครสมัครเพื่อมีมีคนมาถือสมัครให้เราทำเพื่อสุขภาพคนแก่คนแก่คนแก่อ่า เคยเคยเคยอยู่แล้วแบบ
เก้าคำเก้าคะแนนเดิมสิบสามคะแนน นี่ ไปได้ขอบคุณมากค่ะ
อ่า ครับ
นะ
คะแนนเดียว โอ้ยโอ้ย ครับ พร้อมไหมครับ
พร้อมค่ะ
เสียงครับ เลือดขาดเลย พร้อมครับเริ่ม
ชื่อชื่อ
กาปูครับครับโอ้โห
ไม้ท่อนใหญ่ๆเรียกว่าอะไร
ตุงถูกต้องครับ
แบบฟอฟอแผล ไม่เป็นอาการกิริยา ข้ามครับ
มาครับ
ถ้า คิดไม่ออกทำไงเวลาตอบตอบข้อสอบอ่ะ
ลอก
เอง
จำทวนทบทวน
มั่วมั่วคล้ายๆมั่ว
สุ่มเดา
อ่า
เดา
เออ เอาไว้กันกันแดดที่หน้าต่าง
เออผ้าม่าน
ตอนนี้ทำนี้ทำอะไร
ม่านรูด
สลับกัน
รูดม่าน
รูดม่านถูกต้องครับ
ผู้หญิงเรียกตัวแทนกับผมและ
ดิฉัน
ถูกต้องครับ
เมื่อกี้เดาอีกอันนึง พี่บอกไปแล้ว
เอ่อ อะไรอะตอบสุ่ม
อีกอันนึง
อะไรอะ
ผ่านผ่านผ่าน นี่ทำอะไร
นั่งยองๆเข่า
ทำอะไรลง
ย่อเข่า
อันนี้ยิงอะไร
ยิงปืน
ป้อมปืนครับ
ดึงขึ้นมา
ชักปืน
ร้องไห้แบบ
สะอื้น
ผ่าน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 
ผ่านครับ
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 เอ่ออี
หมา
วันนี้ทำอะไร ภาคผ่าน
จูงหมาจูงหมา
ตอนนี้ทำอะไรอยู่
คิดนึกจินตนาการ
เยอะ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 
ฟุ้ง
แหม เอาความหมายช้าๆพยายามคิดได้ไปเก้าคำเก้าคะแนนรวมเดิม
เรานั่ง บี ที เอส กลับบ้าน
อีกสิบคำเสมอ
สิบคำเสมอสิบคำเสมอ
นะไม่น่ายากหรอกเก้ายังไปได้เลย
อ้าวพร้อมนะครับ
ครับไฟตะเกียงไฟตะเกียง
เฮ้ย
ทำท่าสีก็ผูกเหรอ พร้อมเริ่มครับ
อันนี้อะไร
นาฬิกา
ไม่ไม่ไม่
ฝน
อ่า
อันนี้
อันนี้ที่ปักผมที่ปักผม
ที่ปักผมเป็น
อ่า
ถูกต้องครับ
ในหัวของผม
คิด
ไม่ไม่ที่เป็น
รวมที่เลื่อย เก่งสมอง
สมองถูกต้องครับ
อันนี้อะไร
ย้อน
อันนี้อะไร
ย้อนจอนสั้น
ไม่ใช่
จอนจอนผม
ครับครับ
ผ่านครับ
ตัวอะไรขุดดินตัวอะไรขุดดิน
หลุดตุน
เยี่ย
หมา
อ่า ที่ที่ที่เขาชอบเสียที่เขาชอบเตือนอ่ะ
หมา
ที่มันชอบกัด
หมาข้าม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 
อ่าชายทะเล
หา
ครับถูกต้องครับ
อันนี้อะไร
ฝนดินสอฝนขูดทาถู
ครับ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 
ผ่านครับ
อ่า
เสยสะบัดเสยผม
ผู้หญิงผู้หญิงผู้หญิง
สวย
ผู้หญิงชอบทำอะไรที่ลมพัด
ผม
ที่ลมพัด
เปลว
ใกล้ใกล้เคียง
เปลวว่อน ผมผมเปลวผมว่อน เสยผม ต่อยมวย
อันนี้อะไร
ชกชก
แล้ว
ชก ชกพัดชกเปลวชกพัด ชกอะไรเนี่ย
ชก
ข้ามครับ
อ่าช้อนช้อน อ่าครับ อ่าที่ที่ที่เอาไปยกอ่ะ
ดินสอดินสอ
ครับครับ
ชนะยังชนะยัง
อันนี้อะไร
โอ้ปิดปิด
ปิดครับ
เขาแน่นอนจริงๆนะคะเขาทำกันเป๊ะเท่าเดิมเก้าคำเก้าคะแนนรวมเดิมเป็นที่
เราแพ้อย่างมีศักดิ์ศรี
คำนี้ไม่น่าเสียเลยไม่น่าได้เลยคือชกลม
คืออะไร ไม่รู้จริงไม่รู้จริง มันคือนมใช่ไหม
ลมมันชกลม
ลบลงนะคะ บี ที เอส นะคะคุณต้นคุณบอมนะคะรับไปท่านละ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท
โทษทีครับโทษทีนะครับ
โทษทีครับโทษทีครับจับคู่กันมาสองรอบแล้ว
ครับ
รอบต่อไปนะครับ
แยกกันแล้ว
แยกกันแล้ว
แล้วไม่ทราบว่าใครจะโชคดีนะคะในรอบของผู้ที่เกิดมาวาดค่ะ
โอเค
รอบก็รอบสุดท้ายนะครับ เด็กกลับโรงเรียนไปทำอะไรก่อนลูก เฮ้ยจริงเหรอ พรุ่งนี้เรียนเปล่า นี่วันศุกร์ จำไม่ได้สิวันหนึ่ง เออ ใครมีปืนบ้างครับใครมีปืน